คำสั่ง OCO Stop Limit ใช้ให้คุ้มเดโมตั้งคำสั่งบนแพลตฟอร์มยอดนิยมคุณอยากล็อกกำไร และกันหลุด ในคำสั่งเดียวไหม วันนี้มารู้จัก OCO และ Stop Limit แบบใช้งานได้จริงตั้งครั้งเดียวครบทั้งทำกำไรและตัดขาดทุน คุณจะได้อะไรจากคลิปนี้ 1. เข้าใจความต่างของ Limit Stop Limit OCO แบบสั้นกระชับ 2. สูตรตั้งราคา TP SL ที่ใช้จริงได้ทันที 3. เดโมทีและแพลตฟอร์ม Binance Global Binance TH Bitkub Exness 4. Checklist กันพลาด ทริคมือโปร 5 ตัวอย่างสถานการณ์และ QA ที่ทุกคนสงสัย คอนเซปต์พื้นฐาน Limit ตั้ง ราคาเสนอ เพื่อซื้อขายล่วงหน้าถ้าราคาตลาดแตะค่อยจับคู่ Stop Limit มี ราคา Stop เป็นตัวจุดชนวนแล้วส่งคำสั่ง Limit เข้าไปในสมุดคำสั่ง OCO 1 CANCELS the Other คือชุดคำสั่งที่มี TP Limit และ SL Stop Limit พร้อมกันชนฝั่งไหนอีกฝั่งยกเลิกอัตโนมัติ จะใช้ OCO หรือ Stop Limit ตอนไหน ถ้าระบบรองรับ OCO ใช้ OCO เพื่อติด TP SL ในคำสั่งเดียวสบายและปลอดภัยกว่าถ้าระบบยังไม่มี OCO วาง Limit ทำกำไร 1 ใบ วาง Stop Limit ตัดขาดทุน อีก 1 ใบแล้วเฝ้ายกเลิกอีกใบเมื่อมีคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งถูกชน สูตรตั้งราคาแบบพร้อมใช้สมมติราคาปัจจุบัน 115,800 ขายตัดขาดทุน Sell Stop Limit Stop ต่ำกว่าแนวรับสำคัญ หรือเส้นระบบที่คุณใช้ Limit ต่ำกว่า Stop เล็กน้อย เพื่อกันหลุดคิวเหรียญใหญ่ 0.10 ถึง 0.30%อันผันผวน 0.40 ถึง 0.80%ตัวอย่าง Stop 112,500 Limit 112,300 ขายทำกำไร Limit ตั้งล่วงหน้าบริเวณแนวต้านหรือโซน Take Profit ตัวอย่าง Limit 118,500 ไล่ซื้อ Breakout Buy Stop Limit Stop เหนือแนวต้านเล็กน้อย Limit สูงกว่า Stop เล็กน้อย 0.10 ถึง 0.30%ตัวอย่าง Stop 116,200 Limit 116,350 หลักจำง่ายขาย SL Limit ต้องต่ำกว่า Stop นิดเดียว ซื้อ break Limit ต้องสูงกว่า Stop นิดเดียว เดโมทีและแพลตฟอร์ม Binance Global มี OCO ขั้นที่ 1 ไปหน้าเทรด Spot โหมด Advanced ใช้ง่ายสุด ขั้นที่ 2 ที่กล่องคำสั่งเลือกแท็บ OCO ขั้นที่ 3 กรอก Limit Price ราคา Take Profit Stop Trigger ราคาจุดตัดขาดทุน Stop Limit ราคาที่จะส่งขายซื้อจริงหลัง Trigger Demand จำนวนเหรียญขั้นที่ 4 กด Sell เพื่อวาง TP SL ในชุดเดียวหรือกด Buy สำหรับเข้า Breakout แบบ OCO ขั้นที่ 5 เปิดดู Open Orders จะเห็น OCO เป็นชุดเดียวกันชนฝั่งใดอีกฝั่งหายไปอัตโนมัติ คลิก Binance Global ถ้าในแอปมองไม่เห็น OCO ให้สลับเป็นโหมด Advanced หรือใช้เวอร์ชันเว็บ ตั้ง Time in Force เป็น GTC เป็นค่าเริ่มต้น Binance TH Gulf Binance ใช้ Stop Limit ทำ OCO แบบ manual ตั้ง Sell เปิดคู่เหรียญเลือกแท็บ Stop Limit ใส่ Stop และ Limit ตามสูตรจำนวนกด Sell เพื่อตัดขาดทุน หรือกด Buy ไล่ซื้อเบรก ตั้ง TP เปิดอีกใบเป็น Limit Sell ที่ราคาเป้าทำกำไร วิธีใช้งานเสมือน OCO เมื่อมีคำสั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถูกชนให้รีบเข้าไปยกเลิกอีกใบทันที คลิก Binance TH เช็ค Step Size Notional ให้ผ่าน ถ้าคู่เหรียญทยอยสวิงแรงอาจพิจารณาใช้ Stop Market ถ้ามีเพื่อเพิ่มโอกาสหลุดทันแต่ไม่การันตีราคา Bitkub ใช้ Stop Limit ยังไม่มี OCO บน UI Line Version ตั้ง SL เปิดแท็บ Stop Limit ใส่ Stop ต่ำกว่าแนวรับใส่ Limit ต่ำกว่า Stop เล็กน้อยกด Sell ตั้ง TP วาง Limit Sell อีกใบ เมื่อชนฝั่งใดให้ยกเลิกอีกใบเอง คลิก Bitkub ช่วงผันผวน ควรขยับ buffer limit ให้กว้างขึ้นเล็กน้อย ระวังค่าธรรมเนียมและสภาพคล่องในบางคู่ Exness CFD MT5 Exness Terminal Bracket SL TP เทียบเท่า OCO แนวคิดเปิดดีลหนึ่งตำแหน่งแล้ว กำหนด SL TP พร้อมกันเมื่อชนฝั่งใดระบบจะปิดดีลและอีกฝั่ง ถูกยกเลิกอัตโนมัติ เอฟเฟกต์ OCO วิธีทำขั้นที่ 1 คลิก New Order เลือกสัญลักษณ์เช่น CAS หรือ Source ขั้นที่ 2 เลือก Market Order เพื่อเข้าเดี๋ยวนี้หรือ Pending Buy Sell Stop Limit ถ้าต้องการรอราคาขั้นที่ 3 ใส่ขนาดสัญญา Volume Lot ให้สัมพันธ์กับระยะ SL ที่ยอมรับได้ขั้นที่ 4 ใส่ Stop Loss และ Take Profit ตามสูตรราคาขั้นที่ 5 กด Buy หรือ Sell และตรวจสอบในแท็บเทรดว่ามี SL TP ติดเรียบร้อยขั้นที่ 6 ต้องการแก้ไขคลิกขวา Modify เปลี่ยน SL TP ได้ตลอด คลิก Exness คิดความเสี่ยงต่อดีล Risk per trade แล้วค่อยกำหนดขนาดสัญญาให้ R R1 2 ตลาดทองคำ Crypto ช่วงข่าวแรงอาจเกิด slippage ให้เผื่อระยะ SL Checklist กันพลาด10 ข้อ 1 ตั้งทิศทาง limit กับ stop ถูกต้องไหม 2 เลือก Time in Forward เป็น GTC ถ้าไม่ชัวร์3 ตรวจ Step Size Tick Size มี Notional ให้ผ่าน 4 มีค่าสำรองค่าธรรมเนียมพอไหม 5 ตั้ง Buffer Limit 0.10 ถึง 0.30%เหรียญใหญ่ หรือ 0.40 ถึง 0.80%อัน 6 เมื่อไม่มี OCO ต้องเฝ้ายกเลิกอีกใบทันทีที่ชนใบ 17 อย่าลืมสัญญาณแจ้งเตือนราคาสำรองความปลอดภัย 8 หลีกเลี่ยงใน OC ฟอกถ้าไม่เข้าใจ เสี่ยงคำสั่งไม่ติด 9 เปิดดู Open Orders Order History เช็คทุกครั้ง 10 ช่วงข่าวแรงอาจใช้ Stop Market เพื่อความแน่ใจในการหลุดแต่ยอมรับความไม่การันตีราคา Breakout สายรุกใช้ Buy Stop Limit เหนือแนวต้าน พร้อมวาง OCO TP SL ให้จบในทีเดียว แกว่งในกรอบ Range วาง limit buy ใกล้แนวรับ Sell Stop Limit กันหลุด ตั้ง limit sell บนแนวต้าน Buy Stop Limit กันหลุดทางบน Swing trade ตามเทรนด์เข้าตามย่อ limit buy limit sell แล้วใส่ SL ใต้ แนวรับเหนือแนวต้าน ตั้ง TP ที่โซนถัดไปตามโครงสร้าง แบ่งขายเป็นชุด Partial TP แยก limit หลายระดับ TP1 TP2 TP3 เพื่อลดความเสี่ยงและล็อกกำไรทีละส่วน ตัวอย่างค่าอ้างอิงจากสูตร ราคาปัจจุบัน 115,800 TP Limit sell เศร้า 118,500 SL Sell Stop Limit เศร้า Stop 112,500 Limit 112,300 Breakout Buy Stop Limit เศร้า Stop 116,200 Limit 6,350 QA ที่พบบ่อยถาม ทำไม Stop โดนแต่ไม่ปิดทันทีตอบ เพราะ Stop Limit จะส่ง limit เข้าไป ถ้าตลาดกระโดดเร็วและไม่มีคนรับที่ limit อาจไม่จับคู่ให้เพิ่ม buffer หรือพิจารณา Stop Market ถาม ตั้ง OCO แล้วจะติดทั้งสองฝั่งไหมตอบ ไม่ครับชนฝั่งไหน อีกฝั่งยกเลิกอัตโนมัติถาม ใช้เปอร์เซ็นต์ buffer เท่าไหร่ดีตอบ เหรียญหลัก 0.10 ถึง 0.30% อัน 0.40 ถึง 0.80%และขยายเพิ่มช่วงผันผวน ถาม ต้องตั้ง Time in Force อย่างไรตอบ เริ่มที่ GTC ก่อนถ้ายังไม่ชำนาญถาม ถ้าแพลตฟอร์มไม่มี OCO ทำอย่างไรตอบ วาง limit TP Stop Limit SL แยก 2 ใบแล้วคอยยกเลิกอีกใบเมื่อชน 1 ใบ สรุปสั้นท้ายคลิป OCO ตั้ง TP SL ในคำสั่งเดียว จบครบในคลิกเดียว Stop Limit เครื่องมือกันหลุด และเข้า Breakout แบบแม่นยำ ใช้สูตรราคา checklist 10 ข้อเท่านี้คุณก็คุมความเสี่ยงได้เหมือนโปร แล้ว การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง อยากตั้ง OCO Stop Limit คล่องมือพร้อมแผนเทรดที่ชัดเจน กดเปิดพอร์ตและฝึกไปกับคอมมูนิตี้ ตามผมลงทุน Crypto ได้เลยบัญชีเทรดที่ร่วมรายการ Exness เทรด Crypto ทองคำ Social Trading เทรดโลหะ ลิงก์ดูในคำอธิบายโพสต์ Binance TH Binance Global Bitkub เปิดบัญชีผ่านลิงก์สนับสนุนช่องเข้ากลุ่มไลน์ค้นหาพี่ Crypto เพื่อรับสัญญาณเตือน และเวิร์กช็อปติดตาม Facebook YouTube TikTok ตามผมลงทุน Crypto